ปกติมันออกนะ
โดนแล้วเฮียเชื่อกูว่า
โอ้ย
ถ้ามันเป็นอย่างที่คิดนะถ้าเป็นสีทาเหล็กมาเอาคืนเนี่ยก็มีความเป็นได้ที่จะโดนเอาคืนใช่ไหมเฮ้ยกูว่าหลุด
หรอ
จริงมีความรู้สึกมันหลุดปื้ดเลยเนี่ยหลุดชัวร์
ได้อยู่
ไหน
ไม่เอาดิเบียร์
ไม่ได้ช่วยเลย
เยี่ยวทำให้คุณหลุดจากกาวได้
ล้างนะ
ล้าง
ออกไหมเพื่อน
ออกไหม
ออกไหม
ออกไหมเคมีออกไม่ออกไม่ออก
อะไรเล่า
อะไรออกเอ้า
อะไร
ตาเหลือกตาเหลือกก่อนตาเหลือกก่อนตาเหลือกก่อนตาเหลือกตาเหลือกตาเหลือก
ไม่ไหว
ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าราชบุรีจะมีแมวเซาเป็นแบบแมวป่าดู ตอนนี้แมวกำลัง กิน นะ กำลัง เอ้า
แมวเฮีย
ไม่ใช่แมว
หาวิธีดิสัตว์
เดี๋ยวต้นไม้เขาเลอะไปเลยไอ้สัตว์ วันหลังมึงจะทำอะไรอ่ะ
ครับผม
บอกกูสักนิดสัตว์อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจ่ายสัตว์
กูเสไอ้สัตว์ขอโทษครับขอยศใหญ่กว่า
เสอยากสบายกว่านี้ไหมเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู
อยากสิ เดี๋ยวตะ
เป็นไงเส
ไม่ ใกล้แล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอ
มึงใกล้จะโดนกูถีบตั้งนานแล้วไอ้สัตว์อมนิ้วโป้งตีนกูทำไมเนี่ย
อ้าว ไม่น่าหรอมันใหญ่ๆตอนเยี่ยวข้างเสเสอย่างกับนิ้วก้อย
เฮ้ยนั่นมันยังไม่โดนน้ำ
แล้วถ้ามันโดนน้ำมันคงจะใหญ่เท่าแขนใช่ไหม
มันจะเปื่อยยุ่ยแล้วก็หายลงไปไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไอ้สัตว์